กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองบัวรองหมู่ที่สามตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิได้รับพระราชทานทรัพย์จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวนเงิน แปดพัน บาท เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการขยายพลังแห่งความดีของคนในชุมชนเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งและสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนตลอดจนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนปัจจุบันมีคณะกรรมการกองทุนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนโดยมีผมนายอำนาจป่าสันเทียผู้ใหญ่บ้านหนองบัวรองหมู่ที่สามเป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินคณะกรรมการทุกคนได้รับการคัดเลือกและได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกคนมีความสามารถและมีความสมัครใจในการทำงานคณะกรรมการรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง เข้าใจหลักการในการบริหารงานและเข้าใจวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานจึงเกิดเป็นกองทุนแม่ที่ดำเนินการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองบัวรองหมู่ที่สามมีการวางแผนงานและการดำเนินงานว่ากองทุนจะทำอะไร กิจกรรมอะไรบ้างในแต่ละเดือนหมู่บ้านของเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนมีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเก้า คนแบ่งเป็นชาย สองร้อยสี่สิบเก้า คนและหญิง สามร้อยสิบ คนประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรครัวเรือนทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองบัวรองหมู่ที่สามมีการกำหนดระเบียบแบบแผนของหมู่บ้านจะมีหลักๆในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขยาเสพติดการป้องกันและส่งเสริมพัฒนาให้หมู่บ้านมีความเข้มแข็งศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนโดยมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่ดำเนินงานในแต่ละห้วงไตรมาสติดไว้ภายในศูนย์รวมถึงองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดินก็จะจัดอยู่ภายในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เช่นเดียวกัน การดำเนินการขับเคลื่อนกองทุนโดยจะมีเงินทุนตั้งต้นขวัญถุงพระราชทานที่ได้รับมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับเงินขวัญถุงมาจำนวน แปดพัน บาทกิจกรรมงานวันแม่มีการทำบุญตักบาตรและมีการร่วมบริจาคเงินเข้าสู่กองทุนเพื่อให้การขับเคลื่อนและเป็นการต่อยอดของกองทุนทุนอีกประเภทหนึ่งก็คือทุนทางปัญญาซึ่งทุนทางปัญญาของเราได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็จะมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนธนบัตรขวัญถุงการจำหน่ายเสื้อกองทุนแม่ราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทการจำหน่ายดอกมะลิและชุด ธนบัตรขวัญถุงพระราชทานอัดกรอบ ชุดละ หนึ่งพัน บาทการจำหน่ายสายรัดข้อมือชิ้นละ หนึ่งร้อย บาท และปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีเงินในกองทุนประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาท มีการจัดทำรายรับรายจ่ายของการดำเนินงานของกองทุน มีทะเบียนคุมเงินรับบริจาค ซึ่งเงินที่ได้มานั้นก็จะเอาไปต่อยอดในการส่งเสริมการทำกิจกรรมชุมชน พัฒนาคนในชุมชนให้มีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งตนเองได้ ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ จะมีการสร้างความเข้าใจ ประชุมสมาชิกเป็นประจำทุกเดือน และมีการประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสาร ทั้งเวทีประชุมประจำเดือน ทางหอกระจายข่าว ในช่องทางกลุ่มไลน์ผู้นำชุมชนและเพจ เฟซบุ๊ก บ้านหนองบัวรองหมู่ที่ สาม ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นสถานที่เรียนรู้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้กับสมาชิก มีการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม เช่น ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมฝึกอบรมการประกอบอาชีพ กลุ่มอาชีพ ได้แก่กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มปั้นโอ่ง กลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น การทำกล้วยฉาบ ทำปลาส้ม ทำจักสานหมวก กลุ่มทำตะกร้าจากเส้นพลาสติก กลุ่มทำพรมเช็ดเท้า ไม้ถูพื้น เป็นต้น ชมรม ทู บี Number One บ้านหนองบัวรองหมู่ที่ สาม ตั้งขึ้นเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชุมชนเข้มแข็งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สมาชิกห่างไกลจากยาเสพติด ได้แก่การใช้เวลาในการเต้นแอโรบิกในช่วงเย็น บาสโลป และมีกิจกรรมร่วมกันในการเดินรณรงค์ต่อต้าน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หมู่บ้านของเรามีการ จัดการสิ่งแวดล้อมที่จะเสี่ยงต่อการเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดและป้องกัน ความปลอดภัยในหมู่บ้าน ก็จะมีการตรวจเวรยามในช่วงเทศกาล มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ในหมู่บ้านและชุมชน รวมถึงช่วยลดการขับขี่รถเสียงดังของวัยรุ่น ก็จะทำให้ลดโอกาสในการเกิดปัญหายาเสพติด ในชุมชนได้ นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมอยู่เวรยาม ก็จะมีการสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ให้กับคนในชุมชน อปพร มีการตั้งด่านตรวจช่วงเทศกาลต่างๆ สนับสนุนอุปกรณ์และสนับสนุนงบประมาณ ในการกีฬาและแข่งขันในโรงเรียน และกิจกรรมส่งเสริมอาชีพแก่เยาวชนในหมู่บ้าน โดยกองทุนแม่ส่งเสริมเรื่องของการฝึกอบรมอาชีพให้มีความรู้ มีความชำนาญในการประกอบอาชีพ สามารถช่วยเหลือและเป็นหลักให้กับครอบครัวสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง